คุณธัญชนก ผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ BNS789 คว้ารางวัลพระพิฆเนศทองคำ สาขาบุคคลต้นแบบประจำปี 2566 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานคร ชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดิน โดยหม่อมสุพรรณี ชุมพล ณ อยุธยา ให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัลในพิธีงานประกาศรางวัลเกียรติคุณ เชิดชูเกียรติคุณบุคคลและองค์กรต้นแบบแห่งชาติประจำปี 2566 โดยคุณธัญชนก ผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ BNS789 สถาบันฝึกอบรมที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานถึง 19 ปี ได้เข้ารับรางวัลพระพิฆเนศทองคำ สาขาบุคคลต้นแบบประจำปี 2566 รางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งชาติ คนไทยต้นแบบตัวอย่างดีเด่น สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและจิตอาสาดีเด่น เพื่อพัฒนาองค์กรและเป็นต้นแบบที่ดีให้กับสังคมสืบต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันณัฐธัญชนกผลดีนะคะ ปัจจุบันนี้ เป็นเจ้าของสถาบันฝึกอบรม BNS789 นะคะ บรรยายเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างจิตสำนึกในงานบริการ และก็รวมไปถึงเรื่องของบุคลิกภาพภาวะผู้นำย่างก้าวเข้าสู่ระบบอาเซียน ให้กับกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศ และก็โรงพยาบาลหน่วยงานภาครัฐ และก็เอกชนเป็นระยะเวลา 19 ปีเต็มแล้ว นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ รวมไปถึงหน่วยงานที่ดูแลและรับผิดชอบนะคะ ในการตัดสินที่ได้มอบรางวัลให้ในครั้งนี้ รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมารับรางวัลพระพิฆเนศทองคำสาขาบุคคลต้นแบบ นะคะยังไงก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะคะกับสถาบันฝึกอบรม BNS789 ช่องทางที่จะติดต่อได้นะคะ 0997894264 ขอขอบพระคุณมากสำหรับรางวัลนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ สาขาบุคคลต้นแบบค่ะ เป็นสถาบันฝึกอบรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างจิตสำนึกในงานบริการ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพภาวะผู้นำนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องของหัวข้อย่อย จิตวิทยาในการขจัดข้อโต้แย้งนะคะ แล้วก็จิตวิทยาในการสื่อสาร การปฏิบัติงานเป็นทีมอย่างมืออาชีพ 19 ปีแล้วค่ะ ก็บรรยายให้กับกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศค่ะ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆ ทั้งภาครัฐ แล้วก็เอกชน รวมไปถึงโรงแรมก็จะเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวต่างๆ ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
Meta8News ครบสดทุกข่าว